สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผมมาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้จะเป็นเสาร์วันเสาร์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาตลาดครับ ตลาดมายังพรครับพี่น้อง พาแม่บ้านมาซื้อเอ่อเครื่องปรุงเฮ็ด ขนมจีนครับ อ่ะ หลายขนาดเลยครับ ราคาร้านขายหลายเป็นตลาดสดครับ มีตลาดค้าเพียบเลยพี่น้อง ตลาดสดยามมื้อเช้าครับผม เอ่ออยากได้อีหยังมาเบิ่งเอาเลยครับ พวกเนื้อปลาเนื้อกุ้งเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อ หลายๆเนื้อครับ โอ้นี่ครับ ตีนไก่ครับ นี่ตีนไก่ตีนไก่ตีนไก่ ส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงครับเฮ็ดขนมจีน ในบ้านมาซื้อตีนไก่ ตลาดยามมื้อเช้าโอ้คนพลุกพล่านดีขนาดครับ หลายหลายพี่น้อง คนหลายแห่งครับ ก็เป็นวันวันเสาร์พร้อมพี่น้อง เป็นวันเสาร์นะครับ คนเหนือเลยมาจับจ่ายสินค้าซื้อใส่ซอยครับ ใส่ตีนไก่มาแล้ว เห็นไหม นี่นั่นตีนไก่มาแล้วครับผม ไปต่อครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อเบิ่งหยังเก่า ตามเลยครับ เอาบ่เอาเอาเอาเลือดน้ำในนี่ นี่เลือดเลือดพี่น้อง เลือดครับเลือดเลือด นี่ เดี๋ยวกลับมาเอาเอาไว้เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง ฮะ เอา เอาสองก้อนก็ได้ สองก้อน
ไปขึ้น
ไปครับ เอาเลือดต้มพี่น้องครับ
เท่าไหร่คะ
ว้าว เอาไว้ใส่ขนมจีนครับ ครับ นี่ครับ เป็นตลาดใหญ่ครับ อันนี้อยู่ชั้นล่างนะพี่น้องครับ ตลาดนี้ครับ ตลาดสดยามมื้อเช้าพี่น้อง ไปครับ หลังจากที่เราได้มาแล้ว กลับคืนพี่น้อง ร้านค้าขายของหลายๆอย่างครับ เครื่องปรุงพวกนี้ครับ เขาเลือกมาซื้อเลือกหากันได้ครับ หอมเหิมพุ่นน่ะ นี่ กระเทียม ส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงครับ เอาพริกแกงบ่ เนี่ยพริกแกงเนี่ย มีพริกแกงพร้อมเลยครับ หลายร้านครับมีหลายร้านให้เราเลือกซื้อเลือกหาได้เลย แล้วแต่ว่าเราสิอยู่เลือกร้านใดครับ
เอาพริกแกง
มีหลากหลายครับ แต่ละร้านเพิ่นก็ ก็เป็นร้านขายปลีกขายส่งล่ะพี่น้อง อืม ร้านน้องนิว คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าพามาเบิ่ง บรรยากาศครับ มาจ่ายตลาดยามมื้อเช้า แม่บ้านว่าอยากกินนั่น เอ่อ นมเส้นว่าซั่น กับทีมงานเพิ่นว่า ก็เลยพามายามเช้าครับก็บ่เช้าหรอกพี่น้องเอ้ย สายจักหน่อยนะครับ หลายอย่างเลยนี่ หอมเพิ่นแบ่งแบบ นี่มะขามเปียกก็มีหอม หอมแดงบักถั่วอิหยังพริกป่น น้ำตาลปี๊บมีเบิดครับ เพิ่นแบ่งไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง อืม มีหลาย อืม มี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 หลายอย่างเลย พริกแกงนี่ก็มีหลายแบบเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กะปิก็มีเลย จังอุปกรณ์เกี่ยวกับเอ่อการทำอาหาร เต็มอาญะเลยครับตรงกะทิ เอากะทิมาหนู กะทิกะทิ กะทินั่นน่ะนู่นน่ะนะ เออ กะทิพร้อมครับ กะทิ จะกล่อง เอ๊ะ นี่ครับ กะทิสองกล่องพริกแกงจักบาทนี่นะ พริกแกงสิบบาทป่ะ
ยี่
พริกแกงสามบาทครับโอ้ทุ่งมันแงงเลยพี่น้อง อืมครับ โอ้ ไป
เอาจ่ายเงินก่อน
เดี๋ยวออกก่อน
บ่ได้เข้ามา
ก็เบิ่งก็เบิ่งซื้อ สแกนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับผมรอ ของออกมาครับ นี่ มานี่กับผมกับเพิ่งเป็นคนถือครับพี่น้องครับคนถือพ้นละถือไปเฮา ไปกันต่อครับ เหลือ เหลือผักครับพี่น้องครับ ฮะ ปลากระป๋องเออเออปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องนี่ครับ เนี่ย อุปกรณ์หลัก นี่คือชิ้นส่วน หลักๆเลยครับ คือผู้ใดแบบอาสาแม่ครัวก็ได้ อืม บ่ถูกใจว่าซั่น อื้อ บักหอยก็มีนะพี่น้องเด้อหอยจูบ หวยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง มีเบิดทุกอย่างเลยตะกงตะเกียบ ร้านหลายครับพี่น้องครับ เลือกเขาเอา เป็นตลาดสดตลาดใหญ่ได้เลยครับพี่น้องอยู่ในเอ่อ มายพรเฮาสะพานสี่แต่ก็จะมีอยู่สะพานสี่อยู่ครับ ตลาดสดด้วยกันแต่ว่าก็สิเป็น แบบเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าอยู่นี่ ผมอยู่ใกล้นี่ครับผม อืม นำหา อุปกรณ์หลัก เครื่องปรุง แล้วแต่ หลักๆก็คือปลากระป๋องล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่แบบว่าบ่อยากต้มปลาต้มหยังครับปลากระป๋องง่ายสุดครับ ขนมขนมจีนปลากระป๋องครับกินง่ายดีครับผมแซ่บเด้พี่น้อง บ่ต้องต้มบ่ต้องเอาก้างออกครับ เปิดถุงก็ แกะฝาแล้วก็ จวดโลด เออ เนี่ย เดี๋ยวเราสิขึ้นขึ้นไปข้างบนครับ รอติดตามครับพี่น้องครับ นี่ ขนมจีนครับ โอ้เข่งว่าไงหนึ่ง อันนี้สี่สิบบาทอันนี้เป็นกิโลป่ะครับ โอ้สองโลเนาะนี่ครับอันนี้จักโลครับนี่ครับ
มีสามโลครับ
สามโล
ห้าโลมีสิบโลสิบโลหมดไปแล้วครับ
ปาด อือ นี่ ได้แล้วครับ นมเส้น
แบงค์ท่านซื้อผัก
กระปุ่นผมครับคือข้าวปุ้นบ้านเฮาพี่น้อง ไปเฮาบ่นี้ไปครับ ไปครับพี่น้องครับขึ้นไปชั้นบนครับนี่ชั้นล่างพี่น้องครับ เดี๋ยว ตลาดเพิ่นมีสองชั้นครับพี่น้องแล้วเราขึ้นไปชั้นบนชั้นบนนี่สิเป็นอัน ขายผักครับ พวกผักพวกอิหยังหลายๆอย่าง ขายผักขายผลไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเพิ่นก็มีร้านจอดรถให้อย่างดีเด้อ ดีเลย หาหม้องจอดก่อนนะครับ จอดเลยจอดฝั่งนั้นดีกว่า เนี่ย ดีกว่า ชึบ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  นี่เป็นบ้านไปแล้วครับผมไปบ้านไปซื้อผักครับ ว่าจะเข้าไปนำก็บ่ได้เข้าหรอกครับเพราะว่าต้องเฝ้าอันนี้ครับพี่น้อง เฝ้าอุปกรณ์ครับ มี ยาวอีเหลียเลยพี่น้องครับสุดไปแล้วครับ ตลาดยามมื้อเช้า ตลาดสดเช้าๆครับทางมายมพรเฮา ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ข้างบนนี้สิเป็นพวกขายผักผลไม้ครับ ของสดก็อยู่ข้างล่างครับผมพวกผักก็อยู่ข้างบน มาเลือกซื้อเลือกหาได้เด้อ นี่ครับ อยู่ติดกับถนนเลยครับพี่น้องถนนสะพานสี่เฮานี่แหละ อืม มันนี่กันแดดแดดพี่น้องเอ้ยโอ้ เอา บรรยากาศครับ เช้าๆ ให้แม่บ้านไปซื้อไอ้พวกข่าตะไคร้ก่อนอุปกรณ์ เครื่องเคียงครับแต่ว่าพวกของสดยัง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เฝ้า เฝ้าของก่อนเข้าไปนำบ่ได้ครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe นี่นะครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับช่องบักหล่าลูกกกพี่น้องครับ สักน้อยๆสองหนึ่งพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมช่วงนี้ก็ เป็นไข้เป็นหวัดพี่น้อง ฝุ่นหลายครับ ไอ้หลายมือเป็นอาทิตย์พี่น้องล่างานครับ ตอนนี้ก็ใส่ผ้าปิดจมูกใส่ แมสเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นหลายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ